เอาล่ะครับผมก็กราบสวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกๆคนด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Day to Die โอ้โห เกมเก่าที่เอามาเล่นใหม่นะ พอดีช่วงนี้เห็นคนนะครับเล่นกันเยอะมากก็เลยไปดูแล้วก็เลยอยากเล่นก็เลยลองโหลดมาเล่นดูนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่าเกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะไหนๆก็ไหนครับผมลองมาเล่นดูกันเลยก็แล้วกันนะ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ มันก็จะเป็นเกมแนว Survivor ครับของเพื่อเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆ ซึ่งมันจะเป็นโลกที่มีซอมบี้อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ โดยในวันที่เจ็ดเนี่ย มันจะมีการโจมตีครั้งใหญ่ของพวกซอมบี้ ฉะนั้นทุกๆวันที่เจ็ดนะครับ มันจะมีกองทัพซอมบี้มาบุกเรา สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับผม เฮ้ยมีน้ำ โอ้โห สวรรค์มากครับผม มีน้ำเนี่ย นั่นก็คือเราต้องหาที่พักครับ นี่ มีน้ำนี่มีชัยไปกว่าครึ่งนะ เล่นง่ายเยอะ แต่อย่าลงไปแช่ครับผม เป็นไข้ โอ้ เป็นเกม Open World ที่ใหญ่มากเลยนะ มา อันดับแรกเลยคือเราต้องหาอาวุธนิดนึงนะ เพื่อที่จะไปบุก หาบ้านหาช่องอยู่ โอเค ผมก็รู้อะไรไม่เยอะนะครับ เพราะว่าก็ดูบ้างเล็กๆน้อยๆแหละ ดูคนอื่นเล่นนะเนาะ แต่ตัวเองก็ไม่ได้เคยเล่นแหละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะตายหรือเปล่า แต่ว่าผมจะพยายามตายให้น้อยที่สุด หรือเป็นไปได้เนี่ย อยากจะไม่ตายเลย แต่ <laughs> ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่าวะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ วันที่หนึ่ง โอเค หาหินไปเรื่อยครับผม ผมมาอยู่แถวๆทะเลทรายแล้วเนี่ย แต่เรามีน้ำนะ คือเกมเนี้ยมันจะมีค่าความหิวอยู่ครับผม รวมถึงค่าความคอแห้งด้วย ฉะนั้นเราต้องมีน้ำครับผม อยู่ใกล้แหล่งน้ำแต่กินน้ำไม่ได้ เยี่ยมจริงๆเลย เมื่อกี้เราได้อะไรมาวะ อะไรวะเนี่ย ปืนไฟเหรอ ใช่หรือ เฮ้ย มันคือปืนอะไรสักอย่าง ที่มันตำๆได้ เอาเป็นว่ามันคือปืนก็แล้วกัน <laughs> อยู่ๆก็ได้ปืนมาง่ายๆเลยโอ้โห ผมนี่ยิ้มเลยครับ ได้ปืนมาเนี่ย อ่ะ ได้ปืนมาไวเวอร์ แล้วก็คราฟอาวุธนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาว่าอันแรกๆ อาวุธเนี่ย เดี๋ยวตายไม่ใช่ไร เรามีมาม่าติดตัวมาด้วยนะ โอเค ถืออันนี้ไว้ครับ เก็บไม้ครับผม โอ้ปราสาทหลังนี้ใหญ่มาก อะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ โคตรแห่งผีนะครับ โอ้นี่มันเป็นปราสาทหอคอย tower อะไรก็ไม่รู้แหละ แถวนี้มี clay ไหม clay มันต้องอยู่แถวน้ำดิ โอ้โห บ้านเมืองอลังการมาก ยังไม่เจอผีสักตัวเลยวะ เฮ้ย นั่นไงเจอละ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะผีเนี่ย แต่ว่าเราก็จะไม่ได้เวลนะนะ โอเคไม่เป็นไรเราเลี่ยงไปก่อน ผมไม่อยากเสียเวลาสู้ครับผม เราต้องหาที่ป้องกันนะครับ ไม่งั้น เราจะตายได้แบบอย่างง่ายดายแถวนี้มันไม่ค่อยน่าอยู่ว่ะมันแบบ มันจะแห้งก็ไม่แห้งนะ คือมันก็ยังมีต้นไม้อยู่ ให้เห็นบ้างไง โอ้ยผีครับผม ที่นี่เข้าไปยังไงครับ เฮ้ยไอตรงนี้น่าขุดมากเลยขุดทำเป็นห้องใต้ดินครับ เสียงซอมบี้ครับผม จากไหนก็ไม่รู้เอ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บนึง โอเคปล่อยมันไป โอ้ยต้นไม้บางมากเลย ต้นไม้กรอบๆนี่มันดีอย่างนะคือมันฟันแป๊บเดียวพัง น่าจะมีตัวเดียวนะผีอ่ะมันก็ปล่อยไปก่อน แปดโมงครึ่งครับตอนนี้ ตอนกลางคืนผีมันจะวิ่งไวนะครับแล้วก็ผีมันจะดุกว่าตอนกลางวัน แล้วตอนกลางวันเนี่ยผีมันก็ จะสุ่มมาเอง โหดบ้างอ่อนบ้างนะครับแต่ว่า สิ่งที่ห้ามทำในตอนกลางวัน หรือการเลือกที่อยู่อาศัยนั่นก็คือ อย่าไปเมืองหิมะนะครับ เพราะว่ามัน มีไอ้ลุงอยู่ ซึ่งไอ้ลุงเนี่ยแม่งโหดมาก โอเคผีสามตัวเราเห็นละ ผมคงต้องฆ่าละเพราะว่ามันเริ่มเยอะนะครับ สี่ตัว มันทำให้การฟาร์มของเราลำบากนะขอลองไอ้นี่ดิ อุ้ย แม่เจ้า โอ้โห อ้าวโห โอ้โห มันใช้อะไรตำวะ โอ้โห โอ้โห พ่อขุน โอ้โห เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินไหมปอ อือหือ โอ้โห นี่เราเจอของเทพตั้งแต่ต้นเกมเลยครับผม โคตรดวง โอ้ยโอ้ยวิ่ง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  วิ่งก่อน เอาใช่ไหมจัดให้ มึงวิ่งใช่ไหม อือหือ โอ้โห เราเจอของเทพอะโอ้โห ผีมาไอเพียบเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครับ เพิ่มก่อนครับ แม่งตรงหน้าผีแหละ เดี๋ยว โอเคมา แต่การยิงปืนเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างนะ คือมันจะเรียกผีมานะครับ คือยิงไปแม่งระวังด้วยนะ ตอนนี้แปดโมงห้าสิบสี่ เวลาผีตีผีนะครับ อุ้ยละ มึงเล่นลิ้นใช่ไหม เล่นลิ้นใช่ไหม อ่า ผีตีผีมีดามันมี damage ด้วยนะ อยากเอาปืนยิงแม่งเลย เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าไอ้ลูกกระสุนเมื่อกี้ ที่มันต่ำๆเมื่อกี้มันคืออะไรนะครับ โอ้โห แต่แม่งโคตรแรงนัดเดียวแบบตัวแตก โอ้ ไอ้อ้วนไม่น่ามา โอเคผมขอดูแป๊บหนึ่งเมื่อกี้คืออะไรวะ เนี่ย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  โห หาจากไหนวะเนี่ย โห มันหาจากไหนวะเพื่อนๆ แม่งโคตรแรง แล้วยิงเล่นไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย gunpowder นี่ไง อ๋อ มัน craft ได้ นี่ไง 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 ต้องใช้ paper ในการ craft ด้วย อ๋อ โอเค โอ้โห นี่เราเจอของดีแต่ต้นเกม แล้ว gunpowder นี่เรา craft ได้ไหม รู้สึกมันจะไม่ได้นะ โอ้โห แล้วเรายิงเล่นไปตั้ง เป็นสิบนัดเมื่อกี้ อ่า เราต้องหาบ้านอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเก้านาฬิกา เฮ้ย ได้เนื้อไก่มาด้วยครับ เยี่ยม มีเนื้อไก่กินละ โอ้โห เจอปืนเทพ อะไรจะดวงดีเบอร์นั้นวะ อันนี้ไม่มีอะไรให้คนครับ เฮ้ย อะไร แตก เอ่อ เราจะเลือกที่ไหนเป็นที่พักดี โอ้ แถวนี้มีบ้านให้อยู่เยอะมากเลยครับ แต่ต้องเลือกดีๆนะ เลือกไม่ดีนี่ก็ ศพ ศพเหมือนกันนะ เสียงผีครับผม ไหนวะ ผมว่าที่นี่ดูดูดีนะ อุ้ยอุ้ยดูไม่ดีแล้วล่ะ แม่ง ขึ้นไม่ได้ครับผมต้องใช้เฟรมมาต่อ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตีไอ้นี่ก่อน มีผีข้างหลังไหมไม่มีนะ คุณพยาบาลอืม เหมือนได้ยินเสียงผีกำลังพังอะไรอยู่ นั่นไงเจอละ ตายสักทีเดียววะ ตายไหมต้องซ้ำนะครับ เห็นลงไปนอนเนี่ยบางทีไม่ตายนะเว้ย ได้ยินเสียงผีวะ อ่า ตรงนี้ปลอดภัยไหมสำหรับอยู่ตอนกลางคืน ไม่ค่อยเท่าไหร่ ต้องมองหาผีดีนะครับ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมนี่ขึ้นมาสูงมากนะ ได้ยินเสียงผี มันดังมาจากไหนเอ่ย อุ้ย ระวังครับระวังติดเชื้อด้วย มา ก็มาสิครับผมอืม อย่าลงไปสัมออยข้างล่างรู้ว่ายังไม่ตาย นะ เรียบร้อยเก็บไปอีกศพครับ ระวังร่วง ประตูล็อก ผีมันพังประตูได้นะครับผมต้องระวังตรงนี้ด้วย อุ้ยใครวะ ตรงนี้เหมือนจะปลอดภัยนะ หรือว่าตรงนั้นปลอดภัยกว่าวะ เอ ต้องมองหาที่อยู่สำหรับตอนกลางคืนนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เราจะยับได้ในตอนกลางคืน ต้องเคลียร์บ้านก่อน ถ้าเกิดจะอยู่เนี่ย ก็ต้องเคลียร์บ้านด้วย ขึ้นสิ ขึ้นสิ เฮ้ย ตรงนี้ได้นะเนี่ย มีทางขึ้นทางเดียว โอ้โห ตอนนี้เวลาสิบโมงครึ่งนะครับ ทางนี้ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม สำหรับวิธีเช็คเนี่ยว่าขึ้นได้ขึ้นไม่ได้นะคือเราต้องลงไปลองปีนขึ้นมาดูเองนะครับ ว่า มันปีนได้หรือเปล่า ถ้าเกิดปีนได้มันก็คือขึ้นได้ แต่ถ้าเราปีนไม่ได้ ผีมันก็ขึ้นไม่ได้ โห ทีนี้เมืองใหญ่มากๆ โห นี่ผมจะใช้เวลากี่เดือนในการสำรวจหมดทั้งเมืองวะเนี่ย โอ้โห ดู ดูได้เป็นที่เหมือนจะเล็กนะ <laughs> แต่ใหญ่มาก โอ้ เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง อุ้ย ผีแม่งขึ้นมาเฉย ผมกำลัง เนี่ย คือบันไดมันขึ้นมาได้ไง ฉะนั้นถ้าเกิดจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ ต้องเอาอะไรมาปิดบันไดด้วย แต่ว่ามันน่าอยู่นะ แต่ต้องระวังอีกาด้วยเหมือนกัน เอ้า พัง ตายไหม ไม่ตายหรอกรู้ คลิกขวามันจะแรงกว่าคลิกซ้ายนะครับ แต่ว่าจะเปลือง stamina โคตรๆ ตายไปมึงอะ โอ้ผีมันปีนขึ้นมา นี่มันพี่ริวจิตสัมผัส ทางอื่นไม่น่าจะขึ้นได้นะ ขอมองหาก่อนว่า มันปลอดภัยจริงหรือเปล่าที่เนี่ย เฮ้ยทางนี้ขึ้นได้ว่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ แต่เราสามารถทำให้มันปลอดภัยได้ เดี๋ยวขอคราฟเตียงก่อน เผื่อตาย แต่ก็ไม่อยากจะตายแล้วนะ แต่เผื่อตาย stone axe มาครับ อันนี้ทิ้งไปเพราะว่าพังละ ไม่ซ่อมอ่ะ ขี้เกียจ โอเค แล้วก็เอาเตียงมา เอาวางข้างบนนี่แหละ ดูปลอดภัยดี ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา โอเค ยังไม่มืด ยังไม่เที่ยงเลย อืมมันมีฝาเปิดปิดนะ เนี่ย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 เอาที่เปิดไม้ก่อนก็แล้วกัน โอเค ที่เปิดไม้มา วางไปเลยครับผม นี่ คืออย่างน้อยมันก็มีอะไรป้องกันผีแป๊บหนึ่งไง แล้วก็ทางที่ดีน่าจะทำอะไรกันไว้ตรงนี้ด้วย ถึงแม้ว่าจะมีที่เปิดไม้แล้วก็ตาม แล้วก็ตรงนี้ผีปีนขึ้นมาได้ใช่ไหม ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ตรงนี้ไม่น่าได้นะ แต่ว่าตรงนี้ได้ ฉะนั้นเราต้องพังครับ โอ้โห พังไม่ไหววะ พังไหวปะวะ เฮ้ย ไม่แข็งเท่าไหร่นะ พันห้านะไม่แข็ง โคตรแข็ง เฮ้ย ผมว่าบ้านหลังนั้นน่าอยู่กว่า นู่นน่ะ เห็นไหม คือหลังคามันครอบพอดีแล้ว เออ เฮ้ย ผมว่าได้ป่ะ ไปดูบ้านหลังนั้นกันครับ ลง ลงทางนี้ง่ายกว่าวะ โอเค อุ้ย ไม่ใช่ ไปดูบ้านหลังนั้นดีกว่าครับ ดูเหมือนจะดีกว่านะ เพราะว่ามีห้องใต้หลังคาให้เราเรียบร้อย โอเคครับ ซ้ายขวาหน้าหลังไม่มี ไปไม่ได้ มองหาผีด้วย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ โอเคครับผมเจอ duct tape เอาไว้ทำ bandage ขึ้นไปยังไงแค่นั้นแหละ ต้องต่อกล่องขึ้นไปแล้วมั้ง ตัวหนักมากตอนนี้วิ่งโคตรช้าเลย อ่ะ ต่อมันตรงนี้แหละ แล้วก็สร้างเพิ่ม เดี๋ยว quest อย่าเพิ่งทำ เอาชีวิตรอดก่อนตอนนี้ เอาสักสิบกล่องเลยแล้วกันนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเราก็เก็บกลับมาด้วยนะ เพื่อไม่ให้ผีมันปีนขึ้นมาได้ครับ เฮ้ย โห paper แม่เจ้า เจอ paper เยอะมาก โอ้โห เอาเรื่องครับผม อือหือ เอาว่ะ แต่ gunpowder เราไม่มีเลยไม่เป็นไร ครับ เท่าที่มีไปก่อนก็แล้วกันนะครับ โอ้โห อย่างน้อยก็มีสี่นัดเหรอวะ เอาว่ะ เอาว่ะ แม่เจอปืนตั้งแต่ต้นเกมนี่มันดีอย่างนี้เอง เนี่ย ตรงนี้ผมว่าได้นะ แต่ผมอยากขึ้นไปข้างบนอีกอะ ตรงนี้ดูยังไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เพราะว่าทางมันแบบ เดินยากเกิน ทางมันยังเดิน เดินยากมากอะ เฮ้ย ได้เสื้อว่ะ ได้เสื้อตัวใหม่มา ป้องกันบวกห้า กันหนาวด้วย โอเค ใส่ไปเลย เดี๋ยว W จบ โอเค แล้วก็ ขึ้นไปชั้นบนน่าจะดีกว่า บนอีกครับผม ตรงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้เก็บไปแล้ว เมื่อกี้เรามองมาไง คือเราเห็นว่ามันมีบนไปอีก วิธีขึ้นก็อย่างเงี้ยแหละ เหมือนเกม Minecraft อะ โอเค บนนี้ไม่น่ามีผี เออ อย่างนี้สิ โอ้โห นี่มัน safe zone เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย โอ้โห สองพันห้า สบายสบาย อืม นี่แหละครับผม เขาเรียกว่า safe zone ที่แท้ true เนี่ยแหละ เหนื่อย นะ โอเค safe zone เรา เราได้ safe zone แล้วล่ะ อยู่แม่งบนหลังคานี่แหละ แล้วก็เราต้องทำกล่องนะครับ กล่อง กล่อง store เพราะว่ามันเยอะเกินแล้วเราจะหนัก พอเราหนักเนี่ย มันจะกิน stamina เยอะมาก ไหนวะ store ผมเอาแปะไว้ข้างบนนี่ก็แล้วกัน โอเค โอเค น่าจะพอได้แล้วล่ะ เดี๋ยวไอ้เสื้อที่เราไม่ได้ใช้เราเอาเก็บไว้ เก็บไว้ก่อน เผื่อวันหน้าวันหลังมีโอกาสใช้จะได้เอาออกมาใช้ได้ เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้มันขวดน้ำแบบเติมได้นะครับ โอเค เราต้องทำที่ป้องกันนะ เราต้องทำ safe zone ตรงนี้ให้มันปลอดภัย เพราะว่าผมบอกเลยว่า เอาไม่อยู่หรอก ผีดุ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งนะ เก็บของยังนาน โอ้โห ดูอย่างไกลครับผม อันนี้คือที่เราไปที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่ เพราะว่าข้างบนมันโล่งไง ดูไม่ปลอดภัยนะครับ โอเค ฉะนั้นเราจะมาทำบ้านกันที่ตรงนี้แหละ ทำตั้งแต่เริ่มเลย เราต้องอาศัยหลังคาของมันด้วยนะ เพื่อให้มันแบก damage ให้เรานะครับ แล้วก็เสานี้ด้วยจะได้เป็นการประหยัด ประหยัดเรา เอ้ย ไม่ใช่จะพัน โอ้โห พลาดเลย ไปพันฟรี เสียของไหมเนี่ย อือหื กดผิดชีวิตเปลี่ยน โอเคผม อ่ะ ตีกรอบเลยตีไป โอเค อ่ะ ตีกรอบไว้ เดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์ก่อสร้างมาใส่นะครับ อ่าฮะ ต้องอาศัยเสาอันเนี้ยเป็นตัวช่วยรับแบ่ง damage ด้วยนะครับ แล้วก็ประตูหน้าใช่ไหม ประตูนี้มันกินกี่ช่องวะผมจำไม่ได้ โอเค ช่องกลางดีกว่าประตู อ่ะฮะ แล้วก็สร้างประตู ประตู ประตู ประตูตัวนี้สร้างได้แต่ประตูไม้นะครับ อ่ะฮะ ประตู ประตู ประตูตรงนี้ดีกว่า โอเค มีประตูแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้เป็น อ่า ผนังไม้ไปก่อนแล้วกันนะ ลงไปหาไม้เพิ่มนะครับ แคนตัสที่มันกินได้ป่าวะ เฮ้ย กินได้ เพิ่มน้ำแล้วก็เพิ่ม max stamina ด้วย โอ้โห แบบนี้ผมไล่ทุบแล้วครับ มีของไว้กินแล้วล่ะ โอ้โห มันเกิดมาดีจังเลยวะ เยี่ยม อย่างนี้นี่คือ ไม่อดน้ำอะล่ะ คือกินได้เลย ครับว่าพวกต้นกระบองเพชรเนี่ย มันจะเก็บน้ำไว้ด้วยนะครับ ป๊อแปะ ป๊อแปะ ขอตีหน่อย โอ้โห ต้นไม้สามร้อย ลงไปซะ โอเค อย่าเพิ่งออกไปไกลจากตัวบ้านเยอะ เอาบ้านมันอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย เอาไหนวะบ้าน เอาเวรกรรม นี่ไง เอ้ย แล้วผมไปทำเตียงอะไรอยู่ตรงนู้นวะเนี่ย อ๋อ เพราะว่าเป็นเตียงอันแรกไง ต้องขึ้นไปเก็บเตียงแล้วว่าทำเตียงใหม่เลยดีกว่าวะ น่าจะทำเตียงใหม่ไปเลย น่าจะง่ายกว่า อุ้ย อะไรวะ อุ้ย งู โอ้โห งู โอ้โห งูก็มา โอ้ โดนงูฉก โดนงูฉกเลยจ้า งูขึ้นมาได้ไหมเนี่ย ไม่ได้มั้ง งูนะเว้ยพี่เจน โอเค นี่ก็ผมวิธีขึ้น ขึ้นทีก็เก็บทีอะ พูดเลย อ่ะ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเอาของเก็บก่อน โอ้ย หนัก ก็ทำผนัง เมื่อกี้เราทำไว้อยู่แล้วนะ ก่อนที่เราจะลงไปนะครับ นี่ โอเค มันไม่แข็งแรงมากนะ ผมพูดเลยว่ามันเปราะบางแบบโคตรๆ มา เรามาทำอาหารกันดีกว่า ต้องไปเรียนวิชาทำอาหารก่อนด้วย โอ้โห แล้ว ability เรา อือหือ นี่ผมคุ้มไหมเนี่ย เรียนวิชาทำอาหารก่อน อ๋อ ไข่ไม่มีอีก เอ้ย เมื่อกี้เรามีไข่ไม่ใช่เหรอวะ เอ๊ะ จำได้ว่าผมมีไข่นะครับ ถ้าไม่มีเหรอวะ น้ำดื่มนี่ไง อ๋อ มันใช้อันนี้ทำแล้วก็ใช้สโนว์บอล ใช้ลูกหิมะเอามาต้มเป็นน้ำดื่มได้ วันนี้กี่โมงแล้ว ห้าโมงครึ่งโห เวลามันต้องผ่านไปช้าซะเหลือเกิน สรุปคือทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยแล้ว กดเรียนเพื่ออะไรวะเมื่อกี้ ไปออกไปลุยกันดีกว่า กลัวออกไปก็เจองูอีกว่ะ แต่ว่ายังไงก็ต้องออก มา ออกมาฟาร์มกัน ซอมบี้ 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 ไหนวะ ฮัลโหล สวัสดี stranger อืม อืม เพราะ เฮ้ย เรายังไม่ลองใช้ธนูเลยไม่ใช่เหรอวะ อือหือ เฮ้ย เสียงเพลงดังคืออะไร เฮ้ย เก็บคืนได้ด้วย เมื่อกี้เสียงงูเปล่า ผมหลอนกับงูมากเลย เจองูไปตัวเดียว เดี๋ยวขอเก็บ พี่แคนตัสก่อน เพราะมันได้น้ำ โอเค ค้น สายค้นครับผม ค้นมันเข้าไป อืม เฮ้ย เราเจอตู้เซฟว่ะเพื่อนๆ เราเคลียร์ไอ้อันนั้นก่อนไหม ที่มันเหมือนคาสิโนข้างหลังอะ โอ้โห นี่ผมจะเคลียร์พวกนี้หมดกี่วันกี่เดือนกี่ปีวะเนี่ย อย่างเยอะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปกว่านี้ละ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับเกม Seven Day to Die นะครับ มาดูกันว่าเราจะตายกันหรือเปล่า <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวแหละ See you again tomorrow บ๊ายบายจ้า